อืมโคตรดีเลยอะ เออเออ เออ เลอะเราหมดแล้ว เฮ้อนี่มันแย่ เออแล้วตอบตามแผนเราไป เออหมอเออ เออเออนี่มัน
อ้าวหวัดดีเด
ฝนหัวเรานี่หว่า ได้เวลา เออมันดีเดี๋ยวนี้ โอ้ยเตอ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  เออ
มานี่มาที่รัก
ว้ายเออ <laughs> ไอ demoman มันเป็น สเกลอย่าเข้าใจผิดนะ
ว้าย เออไม่ฉันต้องหาภรรยาใหม่
ท่านสุภาพบุรุษท่านขอแนะนำตัวหน่อย ฉันชอบเป็นตัวบูบูเวลีนมันเท่อะได้เลยท่านสุภาพบุรุษฉันขอเป็นไซคลอป ไม่ฉันเป็นไอแมน <laughs> เออสเกลมันเกิดอะไรขึ้นน่ะ demoman มันเป็นเกย์อะเออตกใจ
ว่าไงนะ
สเกลฉันกำลังวิ่งมาหา สเกลมันไม่ใช่แบบนั้น เกย์มันแย่ที่สุดในโลกใบนี้
มันมันไม่ใช่นะสเกล
เออท่านสุภาพบุรุษได้เวลาฮีโร่ อะไรนะ มึงเจอนิ้วนนทก
ว้า
เออได้เวลาเล่นบูบูลีนะเออเอาละ ตัวแตกเป็นโกโก้คัน โอ้ ฉันรู้สึกเหมือนตัวฉันหายไป
หุบปากเลย ว้าวเรา ฉันรักแกมาก
เออกูเออเออ
ฉันช่างฉลาดจริงๆ อ่ามา ฉันมีอาการหนึ่งอะ ไหนไหมเจ๊ส่งสิ ผมเป็นโรคสิวสไนเปอร์ จริงเหรอ โอ้ สวัสดีหมอ <laughs> ฉันไม่คิดเลยว่าบนโลกนี้จะมีโรคสิวสไนเปอร์นะ ไม้ตายแล้ว เดโมแมวหา เดโมแมน เดโมแมน อยู่ไหน กระดิกกระดิบไปกระดิบกระดิบไปนี่มันหมอนี่หว่า ฉันจะต้องล้างมันให้ได้ ไม้ตายแล้วเจ๊โดนเข้าหลังอะอ๋อใช่ ไอ demoman มันจูบฉันมา เมื่อชั่วโมงที่แล้ว อ่าใช่ ไม่ได้ แกกำลังหัวใจวายหรือเปล่าออก โอ้ เออ demoman ไม่ได้เจอนานเลยล่ะ โอ้ demoman มาใส่ชุดหมอเลยอะ หุบปาก spy แล้วก็ฉันก็จะฆ่ามันให้หมด Heavy Engineer Scout ฆ่ามันให้หมดเลย ฮ่า ยกเว้นแก ขอบใจมากพวก แกรู้จักไผเขาคือใคร เขาคือชายร่างอ้วน ที่ชอบเล่นไฟใส่หน้ากาก เออ ช่างมันเถอะพวกเราไปล้างแค้นอีพวกนั้นจะรู้จักพ่อมดควยตัวเขียวๆปอนมาชอบไปบุกห้าง แล้วก็โดนไล่ออกเลย เดี๋ยวก่อนนะมันหมอ แต่เขาผิวสีก็ เข้ามาเลยหมอละ ฉัน เว้ย ได้เวลาฮิวตัวเอง ฉันกลับมาแล้วล่ะอีพวกนี้ โอ้ไม่มันยังไม่ตาย เราทำไงดีสปาย ฉันก็ไม่รู้ งั้นเรากำจัดทั้งสองคนนั่นเลย สมัยก่อนอ่ะ ฉันเป็นนักรบผู้กล้า ที่รบในปราสาทดีกูคีป ฉันก็ได้ดาบนี้มาจากอัศวินผู้กล้า เนื้อเรื่องดีกูชอบ นี่แดบไปเลยพี่น้อง ไม่ได้หิวผมที กากกากไม่ได้เข้าหัวใจหยุดแดบได้แล้วฉันจะฆ่าแก พ่อฉัน ไม่ เกนะเก ไอ้สไปนมันงี่เง่าใช่เลยเจ้าสิวสไนเปอร์ และฉันจะสึกงี่เง่า ไปอาบน้ำแบบฝรั่งเศสสิ ได้ไปโซเจอร์ เกพาแบบอืมเกพา ว้า เกามันใส่ร้ายฉันก่อน เดี๋ยวอะไรนะ บู กำจัดสเกลทิ้งซะ เกนะเก เดี๋ยวก่อนตอนฉันขึ้นมาฉันเห็น demoman จูบกับโซเจอร์นะ เควี่แก อะไรนะ เพราะแกเป็นคนบอก demoman ว่าให้ไปจูบกับโซเจอร์
เกิดที่อะไรขึ้นวันนี้
ตอนนั้นฉันนั่งกินแซนด์วิชอยู่นะ แกไม่ต้องโกหก ไอ้อู ใช่และฉันจะบอกความจริงว่า ฉันกินเหล้ามากเกินไป นี่มันหนังโคนันปะเนี่ย <laughs> แกนั่นแหละที่วิ่งเข้าไปหา demoman วายแกตกใจก็ได้แล้ว ฉันจะทรยศแก แกทำฉันเอนจีไปยังไงอ้วนดูไป สเกลแกแล้วไม่ไอ้ดำนะ ไอ้นั่นงั้นเริ่มสงครามได้
ฉันฉันก็จะเป็นไม่เห็นแล้วกัน
Pop couldn't keep that Nina club.